โอ้โห งามแล้วพี่น้องเอ๋ย งามแล้วงามแล้ว
เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็ด พอดีคุณป้ามาด้วย เราแกงเห็ดกินกัน แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นเริ่มแรกแหกหมานเนาะค่ะเนาะ เป็นวันที่สองที่เราหาเห็ดกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อพี่น้องจ๋า ไม่ได้ปลาก็เลาะหาเห็ดก่อนค่ะ เผื่อเจอเห็ดเหลืองเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อหาเห็ดนำกันจ้ะ ไม่หมานปลาหาหมานเห็ดก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ คลิปที่ผ่านมาหมานเห็ด 3-4 ดอก อุ้ยแกงแซ่บพี่น้องเอ้ย เริ่มแรกแหกหมานแกงอร่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย สภาพป่าเด้อเลาะชาย อันนี้มันเป็นเลาะชายน้ำชายฝั่ง แล้วที่นี่มันเป็นป่า บ้านเราก็ป่าหญ้าคาเนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีไหมเพราะว่ายังไม่ได้ไปป่าที่บ้านนู่นเด้อ เมื่อวานคุณตาไปคนเดียว ไปเห็นไอ้นั่น ไปเห็นเห็ดเหลืองอยู่ คุณตาบอกเห็ดเหลืองเริ่มขึ้นแล้วเด้อ เดี๋ยวอีกสัก 3-4-5 วัน 6-7 วันนู่นแหละ อาทิตย์หนึ่งถึงยายสนจะไป แกบอกมันขึ้นเท่าเหรียญนี่ เหรียญเล็กๆนี่ อันนี้เลยมาเลาะดูนี่ แถวนี้ก่อนว่าจะมีไหม แต่ยุงเนี่ย จะหามก่อนไหมนี่ เพราะว่าไม่เคยมาหาเด้อ เพราะว่ามา ยามปลากันก็เลยแวะมาดู ป่าคือโลกแท้ ได้อะไรก็เอาพี่น้องพอได้แกงเนาะ เดี๋ยวให้ดูเด้อ
อุ้ยเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็ด พอดีคุณป้ามาด้วย เราแกงเห็ดกินกัน แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นเริ่มแรกแหกหมานเนาะค่ะเนาะ เป็นวันที่สองที่เราหาเห็ดกัน วันนั้นก็บังเอิญไปเจอได้แกง เดี๋ยวถอยหลังแป๊บนึง มันอยู่ลึกลับมาก เห็ดอันนี้มันจะขึ้นตามชายน้ำแบบนี้เด้อค่ะเด้อ อันนี้มันถามว่ามันแก่ไหมมันก็ออกทางแก่นั่นแหละ แต่ว่าทางท้องเขา ท้องของเขายังไม่นั่นก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้3 ดอกพี่น้อง ได้3 ดอกเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ เดี๋ยวมันขึ้นเยอะๆเก็บมันกว่านี้ค่ะ อันนี้มันเริ่มแรกแหกหมานเป็นคลิปที่2เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปต่อกันค่ะ
อันนี้สองดอกมาช้าไป เดี๋ยวก็ไม่อดดอกพี่น้อง อุ้ยคือบ้านเราเลย เดี๋ยวงัดเข้าหาก่อน ดอกนี่พอแกงได้อยู่ที่พ่อได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย อันไหนเน่าก็ให้นอนกินไปเนาะ อันไหนไม่เน่าแต่ของก็กินพี่น้อง หนอนมาก่อนเองอยู่แล้ว <laughs> ตอนนี้ก็อดอยาก <laughs> คนก็อดอยากพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ว่าหนอนอดอยากเด้อยังไงก็เอาไปก่อนเพราะว่าขาเขาแน่นอยู่ เดี๋ยวลอกดูนี่ก่อน เราก็ลอกท้องมันออก อันนี้มันจะเป็นพวกนกกิตตติเอ้ยนกกิตตติเลยแมตตติพวกนู่นเด้ออันนี้มันก็อีกสายพันธุ์หนึ่งเพราะว่าเห็ดผึ้งมีหลายสายพันธุ์คือว่านั่นแหละ ว่าจะมาเอาปลาเอาถุงมาไม่ได้เอาตะกร้ามาตะกร้าใหญ่เอามาอยู่แต่ไม่หิวเข่าป่าพี่น้องเอ้ยงึดหลาย โอ้ยคนเฒ่าลุกไม่ไหวมาโจมเด้อ
ทำไมที่นี่
พี่น้องจ๋านู่นอีกดอกใหญ่
ทำไมที่นี่
คุณป้าบอกว่าฉันไม่เห็น
อืม
มามามาเดี๋ยวยายสนพาไป เจออีกแล้วเห็นไหมคะเนี่ยหลุมๆอยู่เนี่ย คุณป้ามาด้วยคุณป้าบอกฉันยังไม่เห็นดอกเห็ดเลยยายสน
อืม
นี่ไงดอกเห็ด เออ ป้าหากินหมานแต่ยายสนนี่แหละเออพี่น้องเออ
ใช่
ป้าจะได้โยนดอกเน่าทิ้งซะละมั้ง
โอ้ย
โอ้โห งามแล้วพี่น้องเอ๋ย งามแล้วงามแล้ว เจอแล้วจ้าเจอแล้วจ้า ยกมือไหว้สักทีไหมฮะ <laughs> เริ่มแรกแหกหมานไม่ใช่ไอ้ดอกพี่น้องในของปี
โอ้สวยดอกนี้
แต่ว่ามันจะได้แต่ดอกเขาเด้อเพราะว่า มันเกิดมาแล้วมันเจอแรงนะจ๊ะ ถ้าว่ามันเจอแห้งเจอแล้ง มันจะเป็นแบบนี้
อื้อหือ
เดี๋ยวดูก่อนเอาได้ไหมว้าว <laughs> พญาหนอนกินก่อนมาไม่ทันแมงวันกินมด
โอ้ดอกสวย
บ้านเรามาไม่ทันแมงวันกินมดแต่อยู่ที่นี่มาไม่ทันหนอนกินมดเด้อพี่น้องเด้อ เอาได้3-4 ดอกกับพ่อแกงเนี่ยอยู่ในถุงนี่ เอาไว้เป็นพันอุ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้นี่มันเห็ดผึ้งอะไรดอกใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
นี่แหละเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งมันมีหลายสายพันธุ์ค่ะ
ไม่ใช่ไอ้เห็ดผึ้งไอ้ที่ขาใหญ่ๆขึ้น
อุ้ยตายไว้ เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง พี่น้องใจยายสนเจอเห็ดเหลืองแล้ว เห็ดเหลืองค่ะเห็ดเหลือง โอ้โห เจอเห็ดเหลือง ไม่ดีใจจนปิดปากไว้พี่น้องเอ้ยกรีดเดี๋ยวพี่น้องตกใจ เจอเห็ดเหลืองแล้วค่ะ
เอาตะกร้าใหญ่มาพี่น้องเอ้ยเห็นมันลูกใหญ่เกินเลยบอกว่าป้าป้าเดี๋ยวจะพาเลาะไปดูเห็ดที่ไหนได้เห็ดเอาใส่ถุงนี่เต็มนี่ก็โอเคแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเก็บด้วยกันค่ะ โอ้ยดูคนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
คือเอาถุงปิดเห็ดล่ะ
เพราะว่าตากล้องจำเป็น
โอเค จ้า
<laughs> ตากล้องจำเป็นก็ขอโทษขออภัยเด้ออุ้ยงามจ้ะงาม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 เลยป้า
โอ้โห เสียดายไม่ได้เอามีดมา
ตะกร้าเอามาเอามีดมาเอาตะกร้ามาไม่ใช่ไม่เอามาแต่อยู่หนองปลา
ตะกร้าก็ไม่เอามา อืม
บอกว่าป้าป้าหนูจะพาไปเลาะดูเห็ด
อืม
ที่ไหนได้นึกว่าแต่จะไม่มีจ้ะเพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ที่ว่าเราหาเนาะ อันนี้มันเป็นพื้นที่ ต่างอำเภอก็เลย
อื้อหือสะออนแท้บัดนี้
เห็น เนี่ยเขาจะชอบดอกจุมๆแบบนี้แหละจ้ะ
อื้อหือ
ดอกจุมๆอุ้ย <laughs> ไม่เห็นหน้ายายก็ไม่เป็นไรเอาดูเห็ดก็ได้
นะ โอ้โห สะออนได้บัดนี้เด้อ ยายก็ได้
ยายก็ได้ <laughs> ยายก็อ่อนซ้อนคือกัน
<laughs> อ่อนซ้อนเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ยเพิ่งเคยเจอเด้อปีที่สองมาเจอเห็ด
คุณยายมาอยู่ได้ปีที่สองค่ะ
คำ คำบอนพ่อ ยายสนช่องฟินแลนด์ยายก็ไม่ได้เจอเห็ดเหลืองกับเห็ดผึ้งหรอกค่ะ
อันนี้ตะปุตะปิตะมุตะมิอยู่
อือหือ
ขออนุญาตใส่ถุงเด้อไม่มีตาพี่น้อง <laughs> อยากหัว
ยุงก็กัดเด้บ่ะ
ยุงก็กัดเป็นเรื่องปกติเอา
<laughs> อืม
ตากล้องจำเป็นเด้อ
อุ้ยเห็ดทำไมสวยงามแท้
<laughs> เห็นเฮ็ดบ่นอ
เห็นเห็นเห็น เห็นคนเห็นมือเก็บเห็ดผุ่นบ่เห็นอะไร
<laughs> ม่วนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
<laughs> เอาไว้ดูเลนบ่ได้มากกะตาก็ได้มากกะอันพี่ๆเนาะ
อืม โอ้โห
เนี่ย
สุดยอด
ตรงนี้ดอกเล็กๆอยู่เดี๋ยว
เฮ้ย
2-3 วันเราค่อยมาเอาได้ไหมป้า
เก็บเลยแม่นี่
อันนี้ไปทำให้คุณลุงกินก่อนเนาะ
นี่เก็บแล้วแม่มันหกมาดอกหนึ่งค่ะเออ เอาดอกเล็กเอาไม่ได้เลย
ค่อยให้มันโตก่อนค่อยมาเอา
นี่เด้นี่ฟุ้งนี่เด้สัน
เออเดี๋ยวก่อน
โอเค เลย เออเมียนค่อยมาเอา
คุณป้าก็อ่อนซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
สิทายเฮาอยู่บ่บ่ต้องทายเฮาเด้อเฮานั่งบ่งาม กินกินเฮ็ด
นี่นะคะโอ้ย
ประเทศไทย
ประเทศไทยประเทศฟินเลย เอาไปเอามาพวกนี้อันสองเท่านี่จะได้เฮ็ดอยู่เด้พี่น้องนี่โอ้ยหากินหมานให้คุณลุงลงไปหยามลงไปหยามไม่รอบ อันได้ปลาอันบ่เอาขึ้นมาให้เบิ่งแม่ว่าได้ตัวแค่นี้ไม่เอาขึ้นมาดอกว่าสันว่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อตัวเฮากับบ่จัก <laughs> บ่เชื่อเราเด้อนั่นเด้อ <laughs> บ่เชื่อเท่าดอกว่าเพราะว่าบ่ได้ลงไปนำ เรือมันโค้งเคงมันเชิงลมก็เลยไม่กล้าลงเด้อจ้าเด้อ
โหงามเลย
ดีแล้วเราหมาน
อื้อหือ
โชคหมานพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยด้วยค่ะเด้อจากยายสนฟินแลนด์หรือว่าอิสานฟืนแลนด์นั่นแหละค่ะ เปลี่ยนชื่อช่อง3ตลบ7ตลบแล้วพี่น้อง
โอ้โหเห็ดมันเป็นอย่างนี้ต่อไปจะได้จำ
โอ้ย นี่แหละเดี๋ยว หนูจะพาหาอีกค่ะเดี๋ยวหนูจะพาหารอบๆแม่น้ำเลยค่ะมันจะขึ้นตามริมแม่น้ำนี่แหละ
อืม
เพราะว่าทำไมขึ้นมันจะขึ้นก่อนเพราะว่าฝนมันตกแล้วมันก็ไหลลงมาแถวนี้ ฝั่งทางนี้มันจะเป็นป่าเห็ดอันนี้มาต่างอำเภอเด้อค่ะเด้อมาหาคุณป้าอีก หลังจากไปเที่ยวมา แล้วก็ไปตรวจสอบเบอร์รี่ คุณตาก็เลยปล่อยมาอีก สักอาทิตย์ 3-4 วันเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพราะว่าเขตนี้มันมีเห็ดแต่คุณป้าเขาน่ะ เขาหาไม่เป็นนู่นเดี๋ยวไปเอากอนู่น
ไม่รู้ด้วยว่าเห็ด
คุณป้าเขาหาไม่เป็นบอกยายสนมาพาฉันไปหาเห็ดหน่อยก็เลยพาป้ามา
ไหนเห็ดผึ้ง
เดี๋ยวเห็ดผึ้งค่อยดูเอาเห็ดอันนี้อีกก่อนเห็ดผึ้งหนูว่ามันจะเน่า น่ะถ้ามันขึ้นแบบนี้ป้าเดี๋ยว เวลาป้ากับลุงไปก็พากันดู
นี่มันเน่าไหม
เห็ดผึ้งดูที่ป้า
นี่ไง
เออเน่าไหมป้าถอนเลย
ถอนแล้วแต่มันดูไม่ออกเนี่ยว่ามันเน่าหรือไม่เน่านะ
โอเคเดี๋ยวหนูสิงตาไปหาที่อื่นอีกมันเน่าแล้วค่ะอันนี้นกกิตติ นกกิตติมันจะขึ้นมาหนอนก็กินละ มันดอกเล็กมันจะขึ้นตามแม่น้ำแบบนี้แหละอ้าวยามแขวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไป ได้แกงอยู่เด้ป้า
โอ้โห
ยุงก็เจาะพี่น้อง
ไปทางไหนออกเลย
เดี๋ยวพาคุณป้ามองก่อนเพราะว่า มันเป็นดงหญ้าป้าลองดูที่ว่าดงหญ้าหนาๆมันจะมีแต่เห็ดผึ้งมันพวกเห็ดเหลืองมันจะไม่มีเด้อป้าเด้อ ป้าดูตรงใบไม้เนี่ยแถวใบไม้แถวพวกนี้ตรงไหนมันเป็นดอนๆมาหาคุณป้าคุณป้าเข้ามาอยู่2 ปีแล้วแต่ว่าป้ายังไม่เคยหาเห็ด เห็นก็ไม่กล้ากินเพราะว่ามือใหม่เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะยายสนถึงบอกว่ามาอยู่ใหม่อย่าผลีผลามเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเห็ดพิษมันเยอะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการเก็บไปกินด้วยค่ะอันไหนไม่ชัวร์ก็อย่าเก็บ เห็ดผึ้งก็เหมือนกัน ยายสนเคยทำคลิปให้ดูแล้วค่ะ ถ้าเป็นเห็ดผึ้งดีมันจะขมนะคะสปิดตติมันจะขมบ้านเราก็ต้ม ก็ได้คนไหนชอบกินขมๆก็ไม่เป็นไรค่ะเอาไปต้ม แต่ปะว่า ถ้าว่าเราไปต้มปนเห็ดอื่นนะ ดอกเดียวมันก็ทำให้ขมทั้งหม้อเราก็ ปาดเอาแตะลิ้นดูก่อนก็ได้ว่ามันขมไหม เดี๋ยวจะลุยป่าไปตรงนี้อีก ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เพราะว่าอันนั้นเราก็พอได้ ผัดให้คุณลุงเลยละค่ะ เมื่อวานก็แกงไปแล้วหม้อนึง <laughs> เห็ด 3-4 ดอกแกงใส่ไอ้ฟัก บ้านเขาพี่น้องเอ้ย ยังแซ่บป้าแกฝีมือ ป้าแกแกงอร่อยมาก แกไม่อยากออกกล้อง <laughs> ก็เลยได้ยินแต่เสียงเด้อพี่น้องเด้อ เอา ป้าไม่อยากเป็นดารา โอ้ย โอ้ยเห็นอีกสักฝูงเถอะ เดี๋ยวส่องกล้องไปทางนู้นเนาะค่ะเนาะว่ามันจะมีไหม เจ๊สนตาดีเห็นเห็ดผึ้งอยู่ในพงหญ้าอีกพี่น้องจ๋า อุ๊ย ไม่กล้าแตะใช่ไม่ใช่มองใกล้ๆก่อนคงไม่ใช่น่ะ ก็ไม่กล้าเอามือแตะ เห็ดผึ้งเหรอโอเคป้าเดี๋ยวหนูไปหา อันนี้เห็นไอ้เงาเงาไกลๆนี่ ดอกข้าวตอกนี่ไม่ใช่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะเมาเห็ดเบื่อค่ะ